สวัสดีครับผมพบกับผมเซลล์ใหญ่นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับและในวันนี้นะครับผมจะมาปล่อยรถอีกหนึ่งคันนะครับเป็นป้ายแดงสวยเท่ๆเลยนะครับกับตัวนี้แต่งสไตล์ออฟโรดนะครับสวยงามมากเลย step แรกแบบนี้เป็นรุ่นไหนไปดูกันครับที่อยู่ด้านข้างผมนี้นะครับก็คือ Toyota Double Cab นะครับสี่ประตูยกสูง พรีรันเนอร์ เป็นตัว Mid นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนี่แบบนี้เลย ตัวนี้นะครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะครับลูกค้าจ่ายเงินเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็เป็นเจ้าของรุ่นนี้ได้แล้วนะครับตัวนี้มีอะไรจุดเด่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โตโยต้านะครับสี่ประตูยกสูง พรีรันเนอร์ ตัวนี้ตัว Mid นะครับเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับลูกค้าก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้สวยงามแล้วครบๆเลยพร้อมกับไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลยนะครับนี่กระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดดำสวยงามแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าพิเศษเลยครับมากับ ล้อออฟโรดแบบนี้ ผมว่ามันเท่มากเลยนะครับผม นะเวลาเราดูนะครับแบบนี้เห็นไหม ใส่กับล้อแบบนี้คือมีสไตล์เพิ่มเลยล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับผมยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็ยางมาตรฐานเลยนะครับแต่เปลี่ยนลายยางดอกยางให้มันสวยงามและมันดุดันเท่ขึ้นมากกว่าเดิมแบบนี้เลย อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับภายในมีอะไรบ้างนะกับเกียร์ออโต้แบบนี้ แน่นอนครับเกียร์ออโต้หก speed ครับกับ ตัวนี้เลยนี่หน้าจอตัวใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เป็น Euro Five แล้วนะ Euro Five แล้วนะครับ ตรงพวงมาลัยก็จะมีเป็น multifunction แบบนี้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้พร้อมกับเบาะหนัง แบบนี้เลยครับ มีเบาะหนังให้ทั้งสี่เบาะเลยนะครับกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะเรามาดูภายในด้านหลังกันบ้างนะครับ ภายในด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถดึงเท้าแขนลงมาได้แบบนี้ครับเบาะนั่งสบายครับผมเบาะหนังไม่อมฝุ่นแบบนี้ด้วยวางแก้วน้ำได้นะครับตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากครับกับราคาค่าตัว เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าเรามาดูด้านหลังนะครับล้อเห็นไหมสวยงามเลยแล้วตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมใส่ล้อแบบไม่ล้นนะครับ นี่เห็นไหม พอดีกับซุ้มล้อไปเลยนะครับล้อไม่ล้นตำรวจไม่จับนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังแบบนี้ให้แล้วนะครับ นี่นะกล้องมองถอยหลังแบบนี้ด้วยนะครับมีหน้าจอเวลาใส่เกียร์ถอยหลังก็หน้าจอกล้องก็ขึ้นให้เลยนะครับมีพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมดสี่จุดด้านหลัง แบบนี้นะครับไฟเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่โคมหลังแบบนี้เลย สวยงามเลยครับตัวนี้นะสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่อยากได้รถสไตล์เท่ๆลุยๆแบบนี้นะครับทักหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับเซลล์ใหญ่พร้อมบริการเลยอยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจแบบนี้นะครับแต่งล้อแม็กแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะใช้เป็นล้อแม็กลายไหนก็ได้นะครับบอกเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับตัวรถพร้อมล้อแม็กถ้าเป็นสี่ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับผมก็ใช้เงินดาวน์พิเศษนะครับอยู่เพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวมิดนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับค่างวดก็จะสูงขึ้นมานิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผมติดปัญหาอะไรติดข้อมูลตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมตรงไหนทักหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับเซลล์ใหญ่อยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับอยากได้แบบนี้ทักมาดูตัวจริงที่โชว์รูมได้เลยครับ